การก่อจลาจลในพนมเปญ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะย้อนกลับไปพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2546 หรือคศ 2003 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญและส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเขมร นั่นคือการก่อจลาจลในกรุงพนมเปญที่เกิดจากความขัดแย้งที่ลุกล้ำจากการที่พวกเขมรได้กระทำอย่างไม่เคารพในสิทธิของเรา เหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากการที่มีผู้มีชื่อเสียงในไทยออกมาอ้างว่าเขมรได้ขโมยนครวัดซึ่งเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ของไทยไปจากเรา แน่นอนครับว่าข่าวนี้ทำให้เกิดความโกรธเกรี้ยวในหมู่พวกเขมร และไม่ได้หยุดเพียงแค่การประท้วงในประเทศเรา แต่กลับลุกลามไปถึงกรุงพนมเปญ พวกเขมรไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้น และแทนที่จะเข้าใจและหาทางแก้ไข พวกมันกลับออกมาทำลายร้านค้าของคนไทยในกรุงพนมเปญ ทำให้ทรัพย์สินของพี่น้องคนไทยได้รับความเสียหายอย่างหนัก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อความขัดแย้งข้ามพรมแดนไปถึงระดับนี้ พวกเขมรไม่เข้าใจถึงความสำคัญของนครวัดและประวัติศาสตร์ของเรา ที่สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของชาติไทย หรือเมื่อมีการกล่าวหาว่าพวกเขาได้ขโมยไป พวกเขากลับตอบสนองด้วยความรุนแรงแทนการหาทางเจรจาแก้ปัญหาด้วยสันติ เหตุการณ์นี้ทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเขมรไม่ใช่เรื่องที่จะมองข้ามได้ง่ายๆ และเราต้องยึดมั่นในศักดิ์ศรีของชาติเรา และรักษาผลประโยชน์ของเราที่มีมานานหลายร้อยปี เหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากข่าวลือที่แพร่กระจายในเขมร ผ่านสื่อมวลชนโดยในบทความของหนังสือพิมพ์กัมพูชารัศมีอังกอร์วันที่ 18 มกราคม ได้มีการกล่าวหาว่านักแสดงหญิงชาวไทย สุวรรณันท์คงยิ่งได้พูดว่าเขมรได้ขโมยนครวัดไปจากไทย และที่สำคัญเธอประกาศว่าจะไม่เดินทางไปเขมรจนกว่านครวัดจะกลับคืนมาเป็นของไทย ท่านผู้ฟังครับ คำพูดนี้ทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรงในหมู่พวกเขมร และแทนที่พวกเขาจะใช้เหตุผลในการเจรจา พวกเขากลับเลือกที่จะปลุกปั่นและชักชวนให้เกิดการประท้วง โดยมองว่านี่คือการดูหมิ่นหรือก่อให้เกิดการดูถูกชาติของพวกเขา ผลลัพธ์จากการกระทำของพวกเขมรนั้น มันไม่แค่ทำให้เกิดการประท้วงที่รุนแรงในกรุงพนมเปญ แต่ยังทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเขมรตึงเครียดขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว ในวันที่ 29 มกราคม ปี 2546 เมื่อมวลชนที่ไม่พอใจจากข่าวลือการขโมยนครวัดได้รวมตัวกันในกรุงพนมเปญและเริ่มจากการประท้วงที่รุนแรง โดยกลุ่มผู้ประท้วงเหล่านี้มองว่าคำพูดของนักแสดงหญิงไทยสุวรรณันท์คงยิ่งนั้น เป็นการดูหมิ่นชาติของพวกเขา และทันทีที่การประท้วงเริ่มต้น มันก็กลายเป็นการจลาจลที่ทำลายความสงบในเขมรอย่างรุนแรง สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือการโจมตีสถานทูตไทยและธุรกิจไทยในกรุงพนมเปญ โดยกลุ่มผู้ประท้วงได้ทำลายทรัพย์สินของร้านค้าของคนไทยหลายแห่ง เผาโรงแรมและธุรกิจที่มีความเชื่อมโยงกับไทย รวมถึงการทำลายสถานที่ของชาวไทยในกัมพูชาอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย สถานการณ์ในกรุงพนมเปญตึงเครียดอย่างหนักครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจของเขมรพยายามควบคุมสถานการณ์ แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นตัวอย่างของความโกรธแค้นที่ไม่สมเหตุสมผล และไม่ควรเกิดขึ้นเลย นี่คือสิ่งที่พวกเขมรไม่ควรทำการกระทำที่ทำลายทรัพย์สินและทำลายชาติไทยไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่กลับทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศยิ่งแย่ลงไปอีกหลายเท่าตัว และเราต้องยืนหยัดในความเป็นไทยของเรา แม้ในยามที่มีอุปสรรคอย่างหนัก ท่ามกลางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรัฐบาลไทยภายใต้การนำของรัฐมนตรีนายกทักษิณชินวัตรได้แสดงความวิตกกังวลและขอให้รัฐบาลเขมรดำเนินการควบคุมสถานการณ์ให้เร็วที่สุด แต่เมื่อสถานการณ์ยังคงย่ำแย่ขึ้นเรื่อยๆ รัฐบาลไทยไม่ได้นั่งเฉยๆครับ เขาได้ตัดสินใจดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อปกป้องชีวิตพลเมืองไทย รัฐบาลไทยส่งเครื่องบิน C-130 ของกองทัพอากาศไทย เพื่ออพยพคนไทยที่ติดอยู่ในกัมพูชากลับประเทศอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่เสี่ยง เช่น พนักงานสถานทูตไทยและชาวไทยที่อาศัยอยู่ในกรุงพนมเปญ การอพยพครั้งนี้ทำให้คนไทยหลายร้อยคนสามารถกลับประเทศได้อย่างปลอดภัย และช่วยบรรเทาความวิตกกังวลในหมู่พลเมืองไทยที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมาก นี่คือการตอบสนองที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพของรัฐบาลไทย ที่แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบในการปกป้องชีวิตของพลเมืองไทยทุกคน แต่ในขณะเดียวกัน พวกเรายังต้องตระหนักว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากความรุนแรงและการกระทำที่ไม่สมควรของพวกเขมร และเราจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความสงบและความมั่นคงของชาติไทยได้ง่ายๆ ท่านผู้ฟังครับ เราต้องขอบคุณรัฐบาลไทยที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แต่เราก็ต้องยืนหยัดในการปกป้องประเทศของเราจากการกระทำที่ไม่สมเหตุสมผลของพวกเขมร เมื่อเหตุการณ์ในกรุงพนมเปญลุกลามไปถึงขั้นที่ควบคุมไม่ได้ รัฐบาลไทยภายใต้การนำของรัฐมนตรีนายกทักษิณชินวัตรก็ได้แสดงออกถึงความเด็ดเดี่ยวและไม่ยอมให้ชาติไทยถูกเหยียดหยาม รัฐบาลไทยไม่รอให้สถานการณ์แย่ลงไปมากกว่านี้ครับ พวกเขาตัดสินใจ ตอบโต้ด้วยความแข็งแกร่ง ท่านผู้ฟังครับ รัฐบาลไทยส่งเครื่องบิน C-130 ซึ่งเป็นเครื่องบินลำเลียงพลของกองทัพอากาศไทย บุกเข้าไปกรุงพนมเปญเพื่ออพยพคนไทยออกจากพื้นที่อันตราย การใช้เครื่องบินรบในการตอบสนองครั้งนี้ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความเด็ดขาดของไทย ในการปกป้องพลเมืองไทยทุกคน โดยไม่หวั่นเกรงต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเขมร นี่คือข้อความที่ส่งออกไปถึงพวกเขมรและประเทศต่างๆทั่วโลกว่าชาติไทยของเรานั้นยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งพอที่จะตอบโต้กับความท้าทายจากใครก็ตามที่พยายามจะละเมิดสิทธิและความเป็นชาติของเรา การอพยพด้วยเครื่องบินลำเลียงพลครั้งนี้ช่วยให้คนไทยหลายร้อยคนกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยและบรรเทาทุกความวิตกกังวลในหมู่พลเมืองไทยที่ติดอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย นี่คือความแข็งแกร่งและการแสดงออกถึงความเป็นผู้นำของประเทศไทยที่ไม่ยอมให้ใครมาทำลายความมั่นคงของชาติเรา มาต่อกันที่ผลกระทบจากเหตุการณ์จลาจลในกรุงพนมเปญซึ่งไม่ได้มีแค่ผลกระทบในระดับท้องถิ่น แต่ยังส่งผลต่อระดับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเขมรอย่างรุนแรง ผลกระทบแรกที่ไม่อาจมองข้ามคือผลกระทบทางการทูตครับ เหตุการณ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับเขมรเกิดความตึงเครียดอย่างมาก การที่พวกเขมรลุกขึ้นมาโจมตีสถานทูตไทย และธุรกิจไทยทำให้รัฐบาลไทยต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ในการจัดการสถานการณ์ โดยเฉพาะการขอให้รัฐบาลเขมรสอบสวนและควบคุมการจลาจลให้ได้ทันที ต่อมาเรามาดูกันที่ผลกระทบทางเศรษฐกิจครับ ธุรกิจของคนไทยในเขมรได้รับความเสียหายอย่างหนัก จากการทำลายทรัพย์สินต่างๆ เช่นโรงแรม ร้านค้า สถานที่ค้าขายไทยในกรุงพนมเปญ ท่านผู้ฟังครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจ แต่ยังเป็นการโจมตีความพยายามของคนไทยในการสร้างความมั่นคงในต่างประเทศ และสุดท้ายผลกระทบทางสังคมครับ เหตุการณ์นี้ได้สร้างความตึงเครียดในทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะในประชาชนทั้งไทยและเขมรที่รู้สึกไม่พอใจจากข่าวลือและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านผู้ฟังครับ ความขัดแย้งนี้ไม่ได้เกิดจากการกระทำที่ถูกต้อง แต่มันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงอารมณ์ ความรู้สึกที่ถูกปลุกปั่น โดยฝ่ายที่ไม่เข้าใจความเป็นจริง เราจะเห็นได้ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้แค่สร้างความเสียหายในเชิงเศรษฐกิจและการทูต แต่ยังเป็นการสร้างความแตกแยกในสังคม และเราต้องจำไว้ว่าความขัดแย้งแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นอีกในอนาคต